โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาสูงพอสมควรแล้วนะครับ แต่ยังไม่เพียงพอฮะ เราคือยอดดอยครับผม ขึ้นไปฮะ ไปให้สุดแล้วไปให้ไกลฮะ ขึ้นไต่ทิวเขาไปเลยฮะ ทิวเขา ทิวเขา เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HPR GAMER นะครับผมเสียงกูเป็นอะไรเนี่ยฮัลโหลอ่ะวันนี้นะครับถามว่าเรามาทำอะไรนะฮะวันนี้ผมมีกล่อง VIP นะครับกล่องหรรษา VIP นะ10 กล่องด้วยกันนะครับผมนะรับมาจากคุณโนแนนนะฮะเจ้าของเซิร์ฟนะฮะ ก็มีทั้ง10 กล่องนะฮะเดี๋ยวเราไปหาเปิดกันนะครับ ก็ผมได้ทำการซื้อกระบะล้านโลนะครับนะฮะเป็นรถ donate นะครับ ก็ได้รับรถกระบะมาใหม่นะเดี๋ยวขอเจิมด้วยกับการเปิดกล่องหรรษาเลยแล้วกันนะฮะ ก็มีอยู่10 กล่องนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดจากตรงนี้ก่อน1กล่องนะครับเดี๋ยวเราจะไล่เปิดแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับผมพอเปิดอยู่ที่เดียวกันเนี่ยมันจะไม่เฟี้ยวนะฮะเดี๋ยวเราพาทัวร์ทั่ว map เลยนะฮะไปเปิดนู่นหน่อยอันเปิดนี่หน่อยนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเปิดตรงนี้ก่อนเลยกันนะผมนะ เปิดปุ๊บ ดูว่าจะเกลือหรือเปล่านะฮะ ขอเงินสัก100 ล้านได้ไหมฮะขอเงินขอเงินไอสัตว์50,000โอ้โห เจ็ดแค่ อ่ะพอก่อนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไป ที่อื่นต่อแล้วกันนะฮะเดี๋ยวขอเรียกรถก่อนนะครับ อ่ะคันนี้ฮะเป็นกระบะล้านโลนะครับ ที่ผมเพิ่งถอยมาเมื่อกี้นี้เลยนะฮะใส่ตั้งแต่ยายยังเป็นเด็กฮะจนยายแก่นะฮะยังใส่ไม่เต็มเลยนะฮะโอ้สุดยอดนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเราไปเติมน้ำมันก่อนนะฮะ น้ำมันไม่มีฮะ ไปเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะฮะ แหมรถมันช่างเฟี้ยวจริงๆนะฮะ โอเค ประมาณนี้เติมน้ำมันแป๊บ โอเคฮะตอนนี้เราก็ขับรถออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาที่เปิดกันสักที่หนึ่งนะฮะและดูว่าจะเป็นบนเขานะครับผม ขอเปิดในที่สูงๆหน่อยนะ โอ้ ขอเปิดในที่สูงๆหน่อยนะครับ ก็แลดูอาจจะเป็นที่ที่แบบนะ มีราศีซะหน่อยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปที่สูงๆเลยนะไปเปิดบนยอดเขายอดดอยเลยนะครับ ก็อาจจะทำให้เรามีเปอร์เซ็นต์ได้ของมากขึ้นหรือเปล่านะเดี๋ยวเราต้องดูนะครับ ดูซิว่า10กล่องนี้ผมจะได้อะไรบ้างนะตอนแรกได้มาแล้ว 50,000 บาทนะโอ้โหไม่เกลือเลยฮะแหมเหยียบพุ่งดีจังเลยคันนี้มันสุดยอดอะไรอย่างนี้นะครับก็ลองไปหาสับจองไปหาซื้อกันได้นะเดี๋ยวขอเดินทางแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเคฮะคุณผู้ชมเห็นยอดเขายอดนู้นไหมฮะเราจะขึ้นไปนะฮะโดยรถคันนี้นะครับดูซิว่าผมจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะฮะ ก็เดี๋ยวขึ้นไปเปิดที่สูงๆเลยนะฮะ ไปกันนะครับผม โอเคฮะตอนนี้เราก็ขึ้นมาสูงพอสมควรแล้วนะครับแต่ยังไม่เพียงพอฮะเราคือยอดดอยครับผม ขึ้นไปฮะไปให้สุดแล้วไปให้ไกลฮะ ขึ้นไต่ทิวเขาไปเลยฮะทิวเขาทิวเขาเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย สะเดย โอ้โห ตกเลยอ่ะ ไปต่อดีครับผม รถเราแรงอยู่แล้วนะ ทางอย่างนี้เราไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ก็มาดิครับ ให้มันรู้ไปว่าร้านโลของเราเนี่ยนะมันสุดยอดที่สุดแล้วนะครับ โอ้โหเหี้ยโคตรสูงเลย โอ้ชัดเจอเหยียดเค กูรถเสียวเลยอะ สูงพอยัง ยังไม่สุดยังไม่สุด ไปอีกไปอีก โอ้โห ไอสัตว์กูรถเสียวเลยตกไปบอกว่าตายอ่ะเฮ้ยอย่างเสียว โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก ลูกนี้กับลูกนู้นไม่รู้ว่าไหนสูงกว่ากันนะครับเดี๋ยวเราลูกนี้แหละนะเดี๋ยวเปิดตรงนี้เดี๋ยวกูไปนะ เดี๋ยวว่าไปเอารถเครื่องมาดีกว่ารถมอไซค์ดีกว่าจริงๆ เฮ้ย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  นี่น่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดของยอดหรือยังอย่างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 30,000 เลยนะฮะ 30,000 ฟุตนะครับ ตรงนี้ดีกว่า นี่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  ตรงนี้ อ่ะ โอเคฮะ นี่ก็เป็นจุดที่ว่าบอกเลยว่าสูงที่สุดแล้วหรือเปล่านะฮะ เทียบเท่ากับลูกนู้นลูกนู้นเหมือนสูงกว่าปะวะ ก็พอกันหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะก็ประมาณนี้แล้วกันลูกนี้ก็ถือว่าสูงแล้วนะครับ แทบมองไม่เห็นคนแล้วนะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องเลยดีกว่านะครับ อ่ะขอสัก3กล่องแล้วกันนะครับ ปึ๊บนะฮะขอไม่เกลือขอไม่เกลือนะครับ ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ยได้น้ำขวดหนึ่งปัดโท เปิดต่อฮะอย่าช้าครับผม ได้สัก500,000หรือ ขอสักล้านหนึ่งก็ยังดีแหละนะ โอ้โหน้ำขวดหนึ่งอีกแล้ว มีอีกไหมมีอีกไหม ขอหน่อยขอหน่อย โอ้โหได้มา100,000พอเลยพอเลยนะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนที่กันบ้างฮะตรงนี้ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ โอ้ยสุดยอดแล้วฮะ ไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนรถกันดีกว่านะครับ เฮ้ยอันนี้ผมต้องแตะเบรกตลอดนะเนี่ย ฮัลโหล โอเคฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่กระดาษบนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวตรงนี้มันเสียวฮะหวาดเสียวเด็กแล้วสุภาพสตรีไม่ควรดูนะฮะ ไปเจอกันที่กระดาษดีกว่าไป โอเคฮะก่อนที่จะไปถึงโรงรถนะครับเราก็ลงมาถึงข้างล่างนะฮะแล้วดูสภาพรถนะครับ ไอ้บ้า ประตูไม่เหลือแล้วอ่ะรูปทรงนี้แบบเลยแบบเศษเหล็กดีดีๆนี่เองอ่ะรถโอ้โห โอ้เกินดูกูเราสงสารรถเลยอ่ะโอ้เกิน จริงๆอ่ะรถกูนี่วิ่งเป๋ไปข้างนึงอ่ะโอ้โห เดี๋ยวเอาไปเก็บที่กาลาดนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราได้คันนี้ออกมาปุ๊บเดี๋ยวเราไปหาที่เปิดกันนะครับผมนะรู้สึกว่าจะเป็นทางด้านของอันนี้แล้วกัน นะ แถวแถวริมเลไม่ใช่ริมเล นี่ตรงนี้จุดคนเยอะๆนี่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ว่าเขาทำอะไรกันตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดตรงนั้นเลยนะครับเหลือประมาณ6กล่องนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนั้นดีกว่าครับผมนะ ไปเปิดกันตรงนั้นดีกว่านะครับเฟี้ยวๆเลยนะ ขับไปฮะ300ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกันตรงนี้เลยดีกว่าคน มีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อุ้ย ล่อตอไม้เลย ฮัลโหลอะไรไปไหนอะ ฮัลโหลสวัสดีครับ ไปไหนอะ แข่งกันเปล่า ไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่านะไปดูก่อน ไม่มีคนว่ะ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราขึ้นมาเปิดตรงนี้แหละนะเราไหนก็มาแล้วนะครับ เปิดตรงนี้สักหน่อยแล้วกัน ปึ๊บ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปที่สูงๆเลย นี่มันต้องตรงนี้ นะบรรยากาศดี โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดตรงนี้ให้หมดเลยนะครับดูที่ว่าผมจะเกลือหรือเปล่านะ รอบสุดท้ายแล้วในการเปิดนะเหลือ6กล่องสุดท้ายมาเปิดยาวๆเลยนะครับ ขอหน่อยนะขอหน่อยนะได้ขนมปังเย็ดเค โอเกิน เหรียญคนกากก็ได้มา เอ้ย50,000เว้ย โอ้ยอย่างเกลือ ขอหน่อยนาขอหน่อยนา ขนมปัง ชิ้นเดียวซะด้วยนะ ว่าได้เงิน 50,000 ว่ายังดูดีกว่าอีกเอ้ยSMG ฟาร์มาเลย โอ้เกิน ขอหน่อยขอหน่อย เกลือปะเนี่ย ได้มา 10,000 ปัดโท หมดแล้วรอบสุดท้ายครับ ขอหน่อยขอหน่อย โอ้โหได้น้ำพระเจ้า จบแล้วนะ กล่อง VIP นะครับ จบแล้วนะ ได้เงินมารวมๆเกือบ 200,000 นะ ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ เกลือล้วนๆนะฮะ โอเค ก็วันนี้นะครับได้อะไรไปบ้างนะวันนี้ก็ได้รถโดเนทมานะครับเป็นรถ เขาเรียกว่าอะไรล้านโลล้านโลนะสามารถใส่ของได้ล้านโลได้ล้านชิ้นเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเต็มนะฮะโอเค เดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันคลิปนี้นะก็รู้สึกว่าเกลือไม่เป็นท่านะฮะ ก็รถล้านโลแหมก็ไม่ได้ถึกทนอะไรอย่างที่เขาบอกนะฮะ ก็สภาพอย่างที่เห็นนะฮะ แหมลงแค่ขึ้นเขาลงเขาก็บอกเลยว่า แหมเศษเหล็กเดินได้อะเศษเหล็กวิ่งได้นะ ก็ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะคลิปต่อไปจะเป็นอะไร part หน้าจะเป็นอะไรนั้นติดตามรับชมต่อไปนะครับผมขอบคุณครับผมที่รับชมครับผม บ๊ายบายฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย